สวัสดีผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูจิ๋มอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้นะคะครูจิ๋มก็จะมีแบบฝึกหัดนะคะ หน้า 9 กับหน้า 10 นะคะ โดยครูจิ๋มนะขึ้นตัวอย่างไว้ให้แค่หน้า 9 นะคะ นักเรียนดูเลยค่ะ รูปแรกเป็นรูปกอไก่นะคะ รูปที่ 2 เป็นรูปทอธงนะคะ โดย บรรทัดแรกเขาจะให้นักเรียนนะคะ เขียนตามรอยปาก แล้วบรรทัดที่ 2 คือให้นักเรียนนะคะ เขียนตัวจริง งั้นเรามาเริ่มเขียนกันเลยนะคะ โดยลากขึ้น ใส่ปาก โค้งมาข้างหลังแล้วก็ลากลงค่ะไปอีกรอบนะคะ ลากขึ้น ใส่ปาก โค้งไปข้างหลังแล้วก็ลากลงค่ะ ทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ ลากขึ้น ใส่ปาก โค้งไปข้างหลังแล้วก็ลากลงค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการเขียนตัวจริงแล้วนะคะ โดยให้นักเรียนเขียนแบบเมื่อกี้เลยค่ะ คือ ลากขึ้น ใส่ปาก โค้งไปข้างหลังแล้วก็ลากลง ลากขึ้น ใส่ปาก โค้งไปข้างหลังแล้วก็ลากลง แบบนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะเป็นตัวทอธงนะคะ โดยให้นักเรียนลากลงมา นอนเส้นนอน ลากขึ้น ไปข้างหน้า แล้วก็โค้ง แล้วก็ตวัดหางค่ะ อีกรอบนะคะ ลากลงมา เขียนขีดเส้นนอน ลากขึ้นไป ลากเส้นนอนไปข้างหน้า แล้วก็โค้งไปข้างหลังค่ะ ตวัดหางด้วยค่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ ลากลง ขีดเส้นนอนไปข้างหลัง ลากขึ้น เส้นนอนไปข้างหน้า แล้วก็โค้งตวัดหางค่ะ เราจะมาเขียนตัวจริงกันเลยนะคะ โดยเขียนแบบเหมือนเมื่อกี้เลย คือลากลง นอน ลากขึ้น นอนไปข้างหน้า แล้วก็โค้ง แล้วก็ตวัดหางค่ะ อีกรอบนะคะ ลากลง นอน ลากขึ้น นอนไปข้างหน้า โค้ง แล้วก็ตวัดหางค่ะ โดยแบบฝึกหัดวันนี้นะคะ จะให้ทำหน้า 9 กับหน้า 10 นะคะ โดยครูจิ๋มนะคะ จะแนบคลิปเพิ่มเติมไว้ให้นะคะ แล้วรบกวนผู้ปกครองนะคะ ถ่ายภาพขณะน้องกำลังทำนะคะ ส่งกลับให้ครูจิ๋มในไลน์กลุ่มค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ